สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชร และดิฉันหมิวอุบลรัตน์เถาน้อยนะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญค่ะ
สวัสดีครับน้องเมลครับ
ก็เป็นวันที่2ของการปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชา ภาพรวมสถานการณ์ก็ยังตึงทั้งภาค1ภาค2นะคะ
ต้องบอกว่าตลอดแนวแล้วไปจังหวัดตราดด้วย
ไปจังหวัดตราด
ไปใช่จันทบุรีตราดด้วยนะครับ
เมื่อเช้านี้กองกำลังนาวิกโยธินได้เปิดยุทธการตราดพิฆาตไพรี
ใช่
ยึดคืน ในพื้นที่ที่อยู่ในอธิปไตยของประเทศไทย
แล้วก็กลาโหมก็เปิดศูนย์แถลงข่าวแล้ว 10 โมงกับ 16 นาฬิกาทุกวันนะเสเม่นนำทีม
ใช่ค่ะ
ตอนเช้าก็แถลงไปแล้วรอบหนึ่ง
ในขณะที่นายกอนุทินชาญวีรกูลเมื่อวานก็เจอนักข่าวนะคะ ก็ถูกนักข่าวซักถาม เพราะเนื่องจากว่ามันมีความเคลื่อนไหวจากทั้งอันวาอิบราฮิม รวมไปถึงแรงกดดันว่า เดี๋ยวจะเจรจาอีกไหม จะหยุดยิงไหม ซึ่งเมื่อวานนี้นายกลั่นวาจาว่าไม่มีการเจรจาอีกแล้ว
ถ้าอยากจะหยุดก็ให้ไปบอกคนที่รุกรานนท์ให้เขาหยุดก่อน
และต้องทำตามข้อเสนอของเรา
เราเท่านั้นนะ
เรามาจับตาและถอดรหัสสัญญาณท่าทีของนายก ถ้าแบบนี้แปลว่าเราจะรบกันเต็มรูปแบบเลยหรือไม่ ช่วงนี้เราจะวิเคราะห์เรื่องนี้นะคะ กับนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์และความมั่นคงค่ะ ต้อนรับดร.ปณิธานวัฒนายากร ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ปณิธานคะ
สวัสดีอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมิวครับคุณสำราญครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับถึงนาทีนี้ อาจารย์คิดว่ามันเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบหรือยัง
ครับ จริงๆก็ยังไม่ เต็มรูปแบบทั้งหมดนะครับแต่ก็เป็นสงครามที่ผสมกันนะครับ การใช้กำลัง สมัยใหม่ทางอากาศนะครับอย่างที่เราเห็นในรอบ 2-3 วันที่ผ่านมา
ครับ
หรือเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ 4-5 วัน ในรอบแรกนะครับแล้วก็การ ดำเนินการ ในเรื่องของภาคพื้นดินนะครับซึ่งอาจจะ ได้รับการรายงานน้อยหน่อยนะครับในการเคลื่อนกำลังในการวางแนว ต้านแนวปะทะนะครับตลอดแนวชายแดนนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถือว่าเป็นการสู้รบสำคัญนะครับนอกเหนือจากทางอากาศ นะครับก็ยังถือว่า
ครับ
เรายังไม่ได้เคลื่อนกำลังประชิด นะครับพื้นที่เป้าหมายทั้งหมดนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเพื่อประเมินความเสี่ยงนะครับมีทุ่นระเบิดเต็มไปหมดที่คุณหมิวคุณสำราญก็ทราบดีนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ทันใจ นะครับคนที่ต้องการให้มันจบโดยเร็วนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้สิ้นสภาพการเป็นภัยคุกคามซึ่ง ถ้าจะทำจริงๆผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านการทหารหลายฝ่ายก็บอกว่าคงต้องใช้เวลาพอสมควรครับคุณสำราญครับ
ถ้าตีความคำพูดของเสธบท่านพลเอกใจพฤกษ์นี่ ท่านอาจารย์ปณิธานตีความยังไงคือทำให้เขาสิ้นสภาพที่จะมาเป็นภัยคุกคามของเราได้อย่างสิ้นเชิงอะไรประมาณนี้มันแค่ไหนยังไง
ครับ คืออันนี้เป็นปลายทางนะครับเป็น เป้าหมายสูงสุดนะครับแล้วก็ เป็นเป้าหมายที่ตั้งไว้ทางการทหารนะครับ แต่จะทำได้จริงหรือไม่นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในสภาพความเป็นจริงนะครับแต่ว่าก็ แน่นอนฮะคุณสำราญมีผล ในเชิงการเมืองระหว่างประเทศอยู่แล้ว
ครับ
มีผลในเรื่องของการกดดัน แม้แต่การต่อรองนะครับก็มีผลอยู่แล้วนะครับว่าถ้ากัมพูชาต้องการรักษาศักยภาพที่เหลือไว้ นะครับก็อาจจะต้องกลับเข้ามาพูดคุยเจรจากับเราโดยที่ไม่ต้องสูญเสียไปมากกว่านี้นะครับขณะนี้ก็ยังอยู่ในช่วงนั้นอยู่นะครับว่า มีการเผชิญหน้ากันแล้วก็ยื่นคำขาด อย่างไม่เป็นทางการกันนะครับแล้วก็มีการปฏิบัติการทางการทหาร นะครับขยับเข้าไปใกล้ชิดกว่า เดิมมากขึ้นครับ
อืม
ตามข่าวระบุว่าตอนนี้กัมพูชาเริ่มงัดเอาอาวุธมาใช้มากขึ้นอย่างเช่นมีใช้โดรนติดระเบิดด้วยอะค่ะอาจารย์ปณิธานคะอันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมคะหรือว่าเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ได้อยู่แล้ว
ครับ
ก็คาดการได้เหมือนกันนะครับคราวที่แล้วก็เข้าใจว่าก็มีการใช้อาวุธประเภทนี้แต่ว่าน้อยนะครับในช่วงปลายๆ แต่ว่าช่วงนี้ที่ผู้เชี่ยวชาญออกมาระบุว่าเอาอาวุธเหล่านี้ออกมาใช้เร็วหน่อยนะครับก็อาจจะมาจาก 2-3 ส่วนนะครับเพราะว่าคือต้องการตอบโต้ จากการกดดันของเรานะครับอย่างท่วงทันท่วงทีนะครับแล้วก็ ผู้เชี่ยวชาญที่เข้าไปช่วยฝึกช่วยใช้โดรนที่มีขีดความสามารถสูงขึ้น ก็น่าจะพร้อมมากขึ้นนะครับ โดรนเหล่านี้การควบคุมบังคับบัญชาเหล่านี้อาจจะไม่ได้ทำโดยทหารกัมพูชาแต่เพียงลำพังนะครับ
อ้าว
ก็มีข่าว เข้ามาอยู่เป็นระยะระยะว่ามีกลุ่มที่ รับฝึกรับ ช่วยบังคับนะครับแล้วก็ช่วยคุมการปฏิบัติงานเหล่านี้น่าจะพร้อมมากขึ้นกว่าคราวที่แล้วซึ่งตั้งหลักกันไม่ทันนะครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเผชิญแล้วก็หาทางแก้ปัญหาในเรื่องนี้ครับ
นักรบรับจ้างเหรอคะอาจารย์
นำเข้า นักรบนำเข้า
ครับครับครับคือสมรภูมิเปิดแบบนี้ ก็เหมือนสมรภูมิทั่วโลกนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะมีคนที่ มีความชำนาญสูงกว่านะครับกองกำลังท้องถิ่นนะครับที่ยังไม่ได้ฝึก ยุทโธปกรณ์สมัยใหม่เหล่านี้มากมายนักนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งฝ่ายเราฝ่ายกัมพูชาก็คงต้องอาศัยนะครับผู้เชี่ยวชาญมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าความพร้อมของเขาก็เพิ่มมากขึ้นนะครับหลังจากที่เห็นแล้วว่าเรา เอากำลังเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
อืม
แล้วเท่าที่อาจารย์ประเมินเนี่ยคิดว่ามันจะจบการสู้รบ โดยการใช้เวลานานสักเท่าไหร่คะ
คือจริงๆแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับว่า ทางฝ่ายการเมืองจะตัดสินใจ เพิ่มเติมนะครับจากเดิมว่าจะใช้ กำลังมากขึ้นเพื่อเข้าไปยึดเป้าหมาย หรือว่าทำลายฐานที่ตั้งลึกเข้าไปขนาดไหนนะครับ
อืม
ถ้าตามแนวชายแดนลักษณะแบบนี้ไม่ข้ามพรมแดนเข้าไปก็จบเร็วนะครับแต่ก็คงไม่ทำให้เขาสิ้นสภาพการเป็นภัยแน่นอน
อืม
นะครับอาวุธ ลากจูงหลายประเภทนะครับทั้งปืนใหญ่วิถีโค้งทั้ง ขีปนาวุธหรือว่าจรวดหลายลำกล้องเนี่ยสามารถลากจูงหรือว่าขับเคลื่อนด้วยตัวเองเข้าไปได้เป็น
ครับ
10-20 กิโลนะครับถ้าเราไม่ตามไป ทำลายก็จะไม่สิ้นสภาพ นะครับก็หมายความว่าสิ้นสภาพเฉพาะในเขตแดนของเรานะครับตามแผนที่ของเรา
อืม
นะครับ เขาอาจจะต้อง ถอยร่นออกจากพื้นที่ที่เขาครอบครองนะครับแล้วก็เราสามารถอพยพคนที่เข้ามายึดครองพื้นที่ของเรา แต่ตรงนี้ต้องระบุให้ชัดมากขึ้นนะครับว่าสิ้นสภาพนี้หมายความว่าสิ้นสภาพในดินแดนของเราใช่หรือไม่ใช่ไหมครับ
อืม
หรือว่าสิ้นสภาพในประเทศของเขาซึ่งอีกเรื่องเลยนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องกลับไปคิดว่าเราอาจจะต้องเข้าสู่สงครามแบบเบ็ดเสร็จสงครามแบบนะครับเต็มรูปแบบในรูปแบบแรกที่ผมได้เคย
ครับ
นะครับประเมินไว้ในเมื่อวันที่ 14 เดือนที่แล้วนะครับใน Facebook ส่วนตัวของผมแต่ในชั้นนี้เราก็เชื่อกันว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับน่าจะเป็นแบบจำกัดอยู่ตามบริเวณ
ค่ะ
พื้นที่ทาง ยุทธวิธีเนินอย่างเช่นแม้แต่350ก็ไม่ใช่จะเป็นเรื่องง่ายนะครับที่จะเข้าไปยึดทั้งหมด
ค่ะ
อืม
แล้วก็ บริเวณปราสาท 2-3 พื้นที่ที่ว่าเราสามารถครอบครองได้บ้างแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ผลักดัน คนกัมพูชาที่เหลืออยู่ออกไปจากพื้นที่บริเวณนะครับหมู่บ้านต่างๆครับ
ค่ะ
อาจารย์ประธานยังเชื่อว่าสุดท้ายแล้วยังถ้าตีความตามตอนนี้นะ ก็ยังคงไม่ถึงขั้นที่จะ ทำลายทุบทำลายฐานปฏิบัติการใหญ่ๆที่ล้ำเข้าไป20 30 50กิโลเมตรในฝั่งกัมพูชาไม่ถึงขนาดนั้น อาจจะมีบ้างนิดหน่อย
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ครับอันนั้นเป็นประเด็นแรกเลยนะครับว่า
อืม
ที่ลึกๆเข้าไปจริงๆเนี่ยนะครับเราก็คงมีข้อจำกัดถ้าเรายัง ยึดถือการโต้ตอบอย่างมีสัดส่วนเป็นสัดส่วนนะครับ แล้วก็ไม่
อืม
อยากจะได้ภาพถึงการลุกลามซึ่งขณะนี้การทิ้งระเบิดเข้าไปใน บริเวณแนวชายแดนของกัมพูชาก็เป็นข่าวไปทั่วโลกอยู่แล้วนะครับภาพ ของอาคารที่โดนทำลายภาพของฐานบางฐานนะครับก็เป็นภาพแล้วก็พาดหัวข่าวในต่างประเทศว่าเราได้ทิ้งระเบิดนะครับ เป้าหมายเหล่านั้นนะครับ แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนอกเหนือจากฐานที่มั่นก็คือ
ครับ
พวกอาวุธที่มี ความสามารถในการขับเคลื่อนด้วยตัวเองที่จะกระจัดกระจายออกไป
อืม
นะครับนับ10 กิโล ตรงนี้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอกว่าการเข้าไปโจมตียิ่งยากกว่าที่มั่นที่ อยู่ในที่ตั้งปกติครับคุณสำราญครับ
อืม
ก็หมายความว่าเราต้องกระจายกำลังกันไป พอสมควรนะครับถ้าเกิดเขาแยกย้ายเอาปืนใหญ่ นะครับลากจูงหรือว่า BM-21 ที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเอง นะครับกระจายถอยออกไป นะครับก็จะทำให้เกิดสภาวะ
อืม
การกระจายตัวของ สงครามในกัมพูชานั่นก็เป็นอีกภาพที่เข้าใจว่าฝ่ายการเมืองยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ
อย่างเมื่อวานนี้นายกเองก็มีการเปิดเผยว่าไม่เจรจาแล้วค่ะอาจารย์
คือ ใช่ ปิดประตูเจรจาแล้วอาจารย์
ท่า ทีแบบนี้มันถอดรหัสได้ว่ายังไงไหมคะ
อ่า
ครับก็ น่าจะเป็นการถอดบทเรียนจากคราวที่แล้วนะครับว่าการเปิดช่องให้มหาอำนาจให้นานาชาติให้เพื่อนบ้านอาเซียนเข้ามาแทรกแซงเนี่ยทำให้ทหารปฏิบัติการยุ่งยากมากขึ้นและในที่สุดก็ต้องหยุดการปฏิบัติการบางอย่างไว้นะครับคราวนี้ก็ ชัดเจนขึ้นนะครับว่าให้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยนะครับปฏิเสธอย่างนุ่มนวลนะครับเมื่อวานคงเห็นข่าวของรัฐมนตรีต่างประเทศพูดกับสำนักข่าวใหญ่ของสหรัฐไปแล้วนะครับ
ครับ
แต่ตรงนั้นเป็นภาษาทางการทูตนะครับไม่ได้ปฏิเสธโดยตรงแต่บอกว่าเรากับกัมพูชาจะต้องแก้ปัญหา ด้วยกัน นะครับเขาถามคำถามว่า ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะครับ จะเข้ามานะครับมีบทบาทอย่างไรหรือว่า นะครับเราจะ ต้องตอบสนองต่อการเรียกร้องของประธานาธิบดีทรัมป์อย่างไรนะครับ เรื่องเหล่านี้ก็ คราวนี้ก็คงจะเปิดช่อง ให้กับการปฏิบัติการตามแนวชายแดนบางส่วน นะครับซึ่งกองทัพก็คำนวณแล้วว่าทั้งคุณหมิวคุณสำราญคงรับได้นะครับถ้าเราได้ยึด หมู่บ้านมาหมู่บ้านมานะครับฐานที่มั่นมาบางส่วนนะครับไม่ถึงกับเข้าไป
ครับ
<coughs> ทำให้สิ้นสภาพความเป็นภัย
อืม
ที่จริงทางการทหารเนี่ยนะครับการสิ้นสภาพเป็นภัยเนี่ยต้องคำนึงถึงสองพ่อลูกหรือว่าพ่อคนนั้นด้วยนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็เป็นคนบัญชาการอยู่ในศูนย์ในขณะนี้ครับ ภัยคุกคามทางการทหารมันไม่ใช่อยู่ที่เครื่องไม้เครื่องมือยุทโธปกรณ์ที่วางอยู่บน พื้นดินหรือว่าอยู่ในค่ายทหารหรือว่าที่อยู่ที่เราเรียกว่าอยู่ในคลังอาวุธนะครับมันต้องมีคนสั่งการให้มีคนเอาออกมาใช้ นะครับถ้าจะพูดให้ชัดเจนก็
คือต้องไปถึงผู้นำด้วยว่างั้นเถอะ ประมาณนั้น
ถ้าจะเอาตามตำราจริงๆและนี่เป็นตำราทหารนะครับไม่ใช่ตำราของพวกเรานะครับ
อ่า
ถ้าจะเอาตามตำราทหารจริงๆก็คือการสิ้นสภาพก็คือต้องจัดการกับคนสั่งการนะครับ
อ๋ออ๋อ
ซึ่งไม่อย่างนั้นอาวุธก็ยังวางอยู่แล้วก็ถ้ามีคนสั่งอีกนะครับก็ไม่สิ้นสภาพอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น
นะ อืม
สิ่งที่เวียดนามเคยทำเมื่อปี 2021 ก็คือพยายามทำให้สิ้นสภาพแบบนี้ครับทั้งผู้สั่งการทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็สามารถทำได้อยู่เกือบ10 ปีแต่ในที่สุดแล้วก็ต้องกลับไปเจรจากันอีกแต่ว่าด้วยราคาแพงมากอย่างที่คุณสำราญคุณหมิวก็ทราบนะครับเสียกำลังพลไปทั้งสองฝ่ายเยอะมากนับแสนนายครับ
คือรวมความที่ด้วยความเคารพอาจารย์ครับที่อาจารย์ปณิธานว่ามานี่ จับความได้ว่าคล้ายๆว่า สงครามเที่ยวนี้น่าจะยังจำกัดวงอยู่แค่พรมแดนแล้วเราก็จะไป ยึดพื้นที่ที่เราสูญเสียไปนี่กลับคืนมานะรวมทั้งหนองจานหนองหญ้าแก้วด้วยก็น่าจะอยู่ในบริบทแบบนี้มากกว่าที่จะไปถึง ปอยเปตหรือไปถึงพนมเปญที่จะ วางไข่กันแล้วนี่ยังไม่ถึงขนาดนั้นประมาณนั้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับก็สิ้นสภาพในวงเล็บว่าในดินแดนของเรานะครับ แต่ว่า
อ๋อ
ตามแนวชายแดนก็อาจจะยิงเข้ามาได้อีกยกเว้นว่าเราจะผลักดันให้เกิดเขตปลอดทหารทำนะครับแนวรัฐ แนวพื้นที่กันชนนะครับซึ่งจริงๆหลายประเทศก็อยากจะทำนะครับยูเครนก็อยากจะทำ นะครับแม้แต่ไทยพม่าก็มีคนคิดว่าจะต้องทำแต่ว่าอาจจะเรียกว่าเป็นเขต มนุษยธรรมหรือว่า humanitarian corridor ก็คือไม่ให้มีการสู้รบไม่ให้มีการติดอาวุธเพื่อผลักนะครับอาวุธต่างๆให้ไกลจากพรมแดนไทยถ้ามันจะมีการยิงกันพลาดเป้ายังไงก็ไม่มาโดนชาวบ้านนะครับแต่ก็ไม่ง่ายนะครับคุณสำราญครับเราพูดถึงหลายสิบกิโลเมตรที่ต้องลึกเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ ในที่สุดแล้วถ้าจะพูด ให้ชัดเจนนะครับแล้วก็พูดความจริงให้หมดนะครับ ไม่พูดความจริงบางส่วนก็ต้องบอกว่าการสิ้นสภาพตรงนี้คือสิ้นสภาพเฉพาะหน้านะครับในพรมแดน ส่วนของเรา หลังเส้นปฏิบัติการหลังเส้นพรมแดนที่ชัดเจน
คือยังไม่สิ้นสภาพความเป็นภัยคุกคามที่แท้จริง
แต่ในเขา ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อาจารย์คะแล้วอย่างท่าทีของเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียเห็นเมื่อวันก่อนอันวาอิบราฮิมก็มีการออกมาโพสต์นะคะในลักษณะประมาณว่าอยากให้ทั้งไทยและกัมพูชาอดทนอดกลั้นมากกว่านี้แบบนี้มันจะเป็นการส่งสัญญาณว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้มันอาจจะต้องมีการเจรจาอะไรกันอีกหรือเปล่าคะ
ครับครับจริงๆแล้วมาเลเซียควรจะให้เกียรติฟิลิปปินส์นะครับเขารับตำแหน่งประธานอาเซียนหมุนเวียนไปแล้วก็จริงแล้วก็ยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะวันที่1แต่ว่าขณะนี้ไม่ควรจะมีบทบาทอะไรมากกว่าที่ผ่านมาซึ่งก็เกิดความเสียหายต่ออาเซียนในแง่ของความเป็น ศูนย์กลางหรือว่าความเป็นเรียกว่าอาเซียน centrality นะครับ ในการแก้ปัญหาหรือว่าความเป็นกลางในความคิดของคนไทยนะครับว่าจะต้องสมดุลกว่านี้ อันวาอิบราฮิมมาเลเซียได้เปิดช่องให้กับสหรัฐให้กับหลายประเทศเข้ามาแทรกแซงรวมทั้ง มีข้อสังเกตจากคนของตัวเองจากประเทศของตัวเอง นักวิชาการของตัวเองว่าสิ่งที่ทำอาจจะไปเอื้อประโยชน์ให้กับกัมพูชามากกว่าที่คิดนะครับทั้งที่ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็ไม่ควรจะนะครับ สร้างเงื่อนไขหรือมีน้ำหนักอะไรแต่ว่าการเรียกร้องทั่วๆไป ก็ ถือว่าเป็นหน้าที่ในช่วงสุดท้ายก็ได้นะครับแล้วก็นายกรัฐมนตรีไทยก็ปฏิเสธไปแล้วนะครับอย่างนุ่มนวล
ครับ
ว่ามาเลเซียควรจะไปเรียกร้องกัมพูชามากกว่าเรียกร้องไทยอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่อง นะครับที่ชัดเจนขึ้นในช่วง ในการขัดแย้งในครั้งนี้ครับก็แตกต่างกับครั้งที่แล้วพอสมควรครับคุณสำราญและคุณหมิวครับ
ครับอเมริกาเองก็คงจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะอาจารย์นะหรือว่าเขารอดูอะไรอยู่ฮะ
ขณะนี้เขาน่าจะรอประเมิน
อ๋อ
สถานการณ์การสู้รบนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าสหรัฐอเมริกาใกล้ชิดกับไทยเพราะฉะนั้น นะครับผลการสู้รบก็จะไปสู่เขาเร็วกว่าหลายชาตินะครับแล้วก็คงจะชั่งน้ำหนักอีกครั้งแต่สื่อมวลชนเขาเรียกร้องนะครับนักวิเคราะห์ของเขาเรียกร้องพอสมควรให้กลับมามีบทบาทรักษาสันติภาพที่ค่อนข้างเปราะบางและคราวนี้ก็เรียกร้องให้ลงไปถึง นะครับรากเหง้าของปัญหาเลยนะครับไม่ใช่บังคับให้หยุดยิงนะครับเพราะฉะนั้นการเรียกร้องแบบนี้ก็ทำให้ ทางทำเนียบขาวต้องระมัดระวังและชั่งน้ำหนักแล้วก็รอเวลาดูว่า ถ้าจะกลับมา แล้วก็กดดันมากขึ้นน่าจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นนะคุณสำราญครับ
เหรอฮะโอเค
เพื่อให้เข้าไปสู่กระบวนการที่ถาวรขึ้นกว่า6 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะอาจารย์ครับถ้างั้นค่อยมาติดตามกันในเฟสต่อไปคุณหมิวนะฮะ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ปณิธานนะคะ
ขอบพระคุณมากอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
เมื่อวานอเมริกาเองก็ออกแถลงการสถานทูตนะ
ค่ะ
บอกว่าให้พี่น้องที่มาท่องเที่ยวเนี่ยนะก็ให้อยู่ห่างจาก50 กิโลเมตรจากพรมแดน นี่เขาเตือนคนของเขาเองนะฮะ
แต่ภาพรวมณตอนนี้ในมุมมองของอาจารย์ปณิธานก็มันก็ยังไม่เชิงเป็นสงครามเต็มรูปแบบเนอะ
ใช่ยังจำกัดวงอยู่นะอาจารย์คล้ายๆว่า คืออาจจะเราจะยึดพื้นที่คืนได้หลายจุด
ค่ะ
แม้กระทั่งตาควาย
ค่ะ
รู้สึกโดนแล้วใช่ไหม
ยากยังยึดไม่ได้แต่มีความยากซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะคุยกับหนึ่งในนายทหารที่เคยมีบทบาทสำคัญมากๆในพื้นที่ปราสาทตาควายนะคะว่ามันยากแค่ไหนและมันต้องทำยังไงให้เรายึดคืนมาได้
เหรอ อ๋อ